สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการ
Novel Talk
ทออีกแล้วเช่นเคยนะคะ เราสองคนก็ห่างหายไปนานเนื่องจากอะไรคะคุณโบนัส
เนื่องจากเราเป็นโควิด
เป็นโควิดนั่นเองนะคะ ก็คือ
เออเป็นโควิด
เพื่ออะไรนะเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเนาะเราก็ต้องทำการกักตัวแต่ว่าแบบได้เจอกันสักทีอะไรอย่างนี้เหงาปากมาก
กักตัว อืม
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะคุณโบนัส
วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเหมือนเดิมค่ะ
เรื่องอะไรเอ่ย
เป็นเรื่องจอมดาบพิฆาตสวรรค์นะคะ เป็นนิยายที่แบบว่าแปลจีนแล้วก็เนื้อเรื่องก็คืออารมณ์เหมือนจีนจ๋าสนุกทั้งเขาเรียกว่าอะไรวะเป็น
อ๋อ อืม
action comedy มีแฟนตาซีนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นยุคอะไรเอ่ยยุค
เป็นยุคน่าจะเป็นยุคแบบ
เจ้าค่ะ
เออเออ
ใช่ไหมเอ
น่าจะเพราะว่าชื่อเขาก็แบบว่าเรียกยากว่ะพูดเลยโคตรยากเลยจำไม่ได้
อ เอาอีกแล้ว เอ้ยชื่อตัวละครใช่ไหม
แต่ว่ายังไม่จำนะแป๊บนึง
เออ งั้นคือสรุปวันนี้คือเราจะมารีวิวนิยายแนวต่อสู้อีกแล้ว
แล้วต่อสู้อีกแล้วแล้วก็เป็นจีนแปลไทย
อื ม เริ่มกันเลยไหมคะ
เริ่มกันเลย
มา
นิยายของเรานะคะมีชื่อเรื่องว่าจอมดาบพิฆาตสวรรค์ค่ะตอนนี้แปลไปแล้ว71ตอนเนาะแล้วก็เปิดให้อ่านฟรี10ตอนลงวันละ2ตอนอย่างน้อยนะคะ
รถ รถ
ก็คือพระเอกของเราอ่ะชื่อเสี่ยวเฉินคือเขาว่าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรวะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เก่ง
พรสวรรค์พรสวรรค์แบบล้นเหลือ
เออ เออตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหม
เกิดเกิดมาปุ๊บแบบ คือที่หนึ่งในปัตตภีเออ
นี่พระเอกเก่งเลยใช่ไหมรอบเนี้ยเออ
ใช่ พระเอกเก่งเลยแต่ว่าก็ต้องฝึกฝนได้แบบด้วยตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คืออายุ15ก็มาเป็นสาวลำวงใช่
อืม ใส่กระโปรงวับวับหุยข้ามกันเออต่อ
เออ ก็คืออายุ15ใช่ไหมเขาก็เหมือนบรรลุแล้วว่าบรรลุพลังลมปราณอะไรอย่างนี้แล้ว <laughs> แล้วก็แบบว่า15ปุ๊บเขาหล่อเลยคือเขาโตมาด้วยความที่แบบว่าหล่อตั้งแต่เกิดจนทุกวันนี้คิ้วดกดำอะไรอย่างนี้ผมยาวสยายหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เออให้หล่อสรุปหล่อคือหล่อ
คือสาวทั้งหมู่บ้านหมายปองเขา
อืม
หมายปองเสร็จปุ๊บก็อารมณ์เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกรีดกรีดกรีดแล้วก็จะมีผู้หญิงคือคุณหนูบ้านไหนไม่รู้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรตระกูลอะเขาก็สูสีกันความเก่งความรวยความอะไรเขาก็เลยผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งอะเห็นแล้วว่าเอ้ยเหมาะสมกันก็แบบว่าจะคุมถุงชน
อืม เออ
อ่ะตัวผู้หญิงก็เลยแบบว่าฉันแบบว่าชนะเลิศแล้วในหมู่บ้านนี้ไม่ต้องแข่งกับใครก็คือได้ผัวเลย
ภาษาไทย ยังไงกูก็ได้อยู่แล้วอ่ะไม่ต้องแข่งเออ
เอออะไรอย่างงี้ ใช่ไม่ต้องแข่งเพราะว่าฉันก็แอบมักเขาอยู่เออื
อ ม
แล้วคราวเนี้ยด้วยความที่แบบว่าผู้ใหญ่เปิดทางละให้สองคนนี้ได้มาเจอกันได้แบบว่ามาสนิทสนมอะไรกันผู้หญิงอะด้วยความที่แบบว่าชอบผู้ชายมากไอ้ฟ้า
อืม
ไปบอกรักเขา
ไม่ได้นะลูกลูกต้องรักงอนสง่าชัวร์นะคะเออ
หาทำมากคือแบบด้วยความเข้าใจแหละว่ากรีดกราดขนาดนั้นอยากได้เออก็เลยแบบว่าเธอเราอะรักเธอมานานมากเราแอบหลงรักเธอมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อยากได้เออ เนี่ยด้านได้อดมึงเออ
สรุปอดค่ะผู้ชายบอกว่าเธอมีคู่ควรคำเดียว
อ้าว อุ้ย มึงทำไมผู้ชายหญิงยโสโอหังมาก
ใช่นางก็มั่นใจกับหน้าตาหล่อเหลาของเขาแต่เขาว่าบอกว่าผู้หญิงคนนี้งามปานนางฟ้านางสวรรค์คือสวยสุดแล้วในหมู่บ้านนะถ้ามึงไม่เอาอ่ะก็คือโง่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม คิดว่าคงจะหล่อเลือกได้จริงๆเลย
แต่เขาน่าจะอยากเรียนเว้ยเขาว่ายังไม่ได้อยากจะมีภรรยาตอนนี้อยากจะทำอะไรให้มันแบบว่าประสบความสำเร็จก่อนในชีวิตแต่เขาก็คงไม่ได้ชอบผู้หญิงด้วยแหละก็เลยปฏิเสธสั้นๆว่าเธอไม่คู่ควร ผู้หญิงอะได้ยินอย่างนั้นแล้วก็ต้องเจ็บใจช้ำใจไหมเออกลายเป็นแค้นฝังใจ
อืม แค้นด้วยนะ เป็นกูกูก็แค้นไอ้สัตว์โห
มึงแต่แค้นได้แบบแค้นมันคนวิปริตวิปลาสแค้นคือเอาดิถ้าไม่เอากูเนี่ยไม่รักกูเนี่ยตามล้างแค้นครอบครัวมึง
นึกว่าจะ นึกว่าจะไม่เอากูได้กูจะทำของ
ไม่ค่ะไม่ไม่เราจะไม่ใส่เราจะไม่ใส่
เออไสยศาสตร์
เออก็คือแบบว่านางก็แบบเขาเรียกอะไรฝังใจไว้เลยว่าเจอกูตระกูลเฉียวมึงเจอกูอะไรอย่างเงี้ยเออนางก็เลยไปอยู่ตำหนักอะไรเนี้ยที่แกบอกอะ
เออ ภูเขาหยกวะเอ
อ่ะเออเออ
อ
นางก็เลยเข้าไปเป็นนิกายในตำหนักนั้นแล้วก็ฝึกเพลงดาบอะไร
เออเหมือนนางเอกมันชื่อสามพยางค์ใช่ไหมชื่อกูจำได้แค่สามพยางค์
อะไรชื่อ เดี๋ยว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 
ชื่อกูจำนะจำเองหมูเฉินอะไรสักอย่างเลยกูจำได้อยู่
ยากมาก อ๋อห มูเฉินซื่อซือ
เออ นั่นแหละ
หมูหมูหมูเฉินซือเออเขาก็เลยเข้าไปในตำหนัก
เห็น เออ เออโยก
ภูเขาภูเขาโยก
คือมาคลิปเนี้ยมาแค่พูดแค่นี้นะหยกอ่ะต่อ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 
<laughs> โอเค โอเคพอภูเขาหยกเสร็จปุ๊บอ่ะเขาก็ฝึกจนเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเสาหลัก10คนอย่างเงี้ยสมมติตำหนักมีลูกศิษย์เนาะเขาก็จะเป็นเสาหลัก10คนในหนึ่งในนั้นก็คือมีนะอีนางตัวนี้นะเรียบร้อย
ค่ะ อุ้ยแปลว่ามันก็เก่งนะเธอเออ
เก่งแล้วพอนางเก่งนางก็กลับมาบ้านเพื่อจะล้างแค้นตระกูลพระเอกค่ะไม่เอากูทำเมียใช่ไหมกูจะฆ่าล้างโคตรมึงมันบอกงี้เลยแม้แต่หมาที่เป็นของตระกูลนี้เลี้ยงไว้ก็จะฆ่าไม่ให้เหลือ
เอ็นดูเฮีย
<laughs> ตอน
กูควรเอ็นดูใครกูผิดใช่ไหมที่กูไม่รักมึงเนี่ยเออ
ตอน ตอนที่กูอ่านอ่ะไม่สงสารใครเลยสงสารแค่หมา
พี่หาเด้อ
พูดจริงอันนี้พูดจริงกูแบบด้วยความเป็นคนรักสัตว์แล้วกูแบบ
อืม
ทำไมมึงไม่ปล่อยมันเป็นหมาพเนจรก็ได้
เมื่อเช้านี่มาทำงานเพราะอะไรนะ
เมื่อเช้าที่ไม่มาทำงานเพราะว่าแม่บ้านไปฟ้องนิติว่ากูเลี้ยงหมา
เอ็นดูอ่ะ
แล้วเขาอ่ะก็บอกว่าถ้าไม่เอาหมาออกจากคอนโดภายใน7 วันจะตัดน้ำกู
อีปีกไงกูบอกแล้วว่าเป็นหัวหน้าแม่บ้านอีปีกอ่ะหืมเออ
<laughs> อีปีก เออนั่นแหละก็เลยต้องอยู่บ้านเพื่อกำปากน้องหมาไว้ห้ามเห่าก็เลยมาทำงานบ่าย
เออ พวกกลับมาเข้าเรื่องต่อเออภูเขาหยกใช่ไหม
เอากลับมาถึงไหน ถึงไหนเออถึงที่นางเอกอะมารวมตัวเอากองพลมาละมาอยู่ที่บ้านของพระเอกแล้วเวลามันล่วงเลยไป3
อืม
ปีแล้วเนาะจากการฝึกฝนจากอะไรพระเอกหลังจากที่เขาบอกรักก็ตอบปฏิเสธไปแล้วก็หายไปเลย3 ปีไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนางเอกพร้อมละวันนี้คือกูเก่งขั้นเทพละกูจะล้างโคตรมึงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ก็มีตระกูลอื่นๆมาด้วยนะเพราะว่าตระกูลของพระเอกอะเป็นตระกูลที่เก่งมากก็คือต้องใช้ตระกูลอื่นๆอะมาเพื่อล้มล้างด้วย
มาช่วยเสริมมาช่วยกันพันธมิตรอันนี้ใช่ไหม
อ่าใช่เอาง่ายๆอ่ะคือเราเก่งมากคือเขาก็อยากจะโค่นเราเขาก็เลยยังต้องร่วมมือกันเพื่อโค่นเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็มีหลายตระกูลมาเพื่อจะบั่นคอยตระกูลนี้ละจะลงมือละ
อืม อืม
อยู่ดีๆค่ะพระเอกเราก็กลับมา
คือหายตัวไป3 ปีเว้ยแล้วก็กลับมากลับมาทำไม
ใช่ ใช่ก็กลับมาหาบ้านในเพราะ
ให้อายบ้านนะ
<laughs>
เออ
เขาน่าจะฝึกฝนจนทะลุขั้นอุตตมะคือพลังปราณเป็นสีทองอะไรเงี้ยไปคือที่สุดละเขาบอกอีกด้วยว่าพระเอกอะไปฝึกฝนจนที่แบบว่าเป็นห้าคนในสมมติเป็นจังหวัดใช่ไหมหรือว่าเป็น
เออ ปลาสีทองเข้าใจ ระดับจังหวัดระดับจังหวัดเออระดับจังหวัด
ระดับจังหวัดอะไรเงี้ย คือห้าคนนั้นนะมีพระเอกอยู่ในนั้นหนึ่งคนโอ้น้ำลาย
อันดู เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ความตื่นเต้นเออไงต่อ
เออนั่นแหละแล้วพระเอกก็กลับมา
อืม
มึงขี่ม้าสีแดงเคยเห็นม้าสีแดงไหม
ข้าวกูต้องมาสีขาวว่ามึงพระเอกอะ
เออถ้าหล่อๆบึกๆหน่อยก็ม้าสีดำม้าสีแดง
เออ เอ อเออ ไม่เห็นเลือดแหละเดินเยอะ
เหมือนโกสไรเดอร์อะเคยดูไหมที่ขับรถมอไซค์มีไฟอะเออมันขี่ม้ามามีไฟออก
เออเคย โอ้ย
<laughs> ไปอ่านดูตอนที่หนึ่ง <laughs> ม้าสีแดงติดด้วยไฟอะ
โอ้
<laughs> คิดถึงโกสไรเดอร์เลยหนึ่งเออ
ย เออกูแล้วก็มันแฟนตาซียังไงค่ะคุณผู้ชม
เออม้ามีไฟ
เออโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นโอ้ยเออ
ม้าเป็นสีแดงแล้วก็มีไฟ ลูกเคนเจเอ้ยเออแล้วคราวเนี้ยเขาก็กลับมาตั้งแต่ประตูหน้าเมืองนางก็ขี่ม้ากรบกรบกรบมา
อืม
ผู้หญิงน้อยผู้หญิงใหญ่ก็แบบออกมาชมเชยความหล่อเหลาของเขาแบบป้าคือหล่อแท้คือหล่อแท้
<laughs> เออต่อ
เออพวกทุกคนคือออกมามองแล้วด้วยความที่แบบว่า
ลองชมแบบคนเหนือดิชมแบบคนเหนือ
โอ้ยอยากมาหล่อแต่หล่อว่ะ <laughs> อะไรอย่างนี้เออเขาก็แบบว่าออกมาดูว่าใครวะใครเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเราก็ด้วยความที่แบบว่าคุณหน้าค่าตาของเขาตั้งแต่เป็นเด็กเนาะพระเอกอ่ะเขาก็อารมณ์เหมือนจำได้แหละว่าใครก็กรี๊ดกราดกันเสียงโห่หวนอะไรก็แบบจนถึงหน้าบ้าน
เออ อ
อืมื
ม
แล้วนางก็กระโดดลงมาจากม้าแล้วก็บอกว่าไม่เจอกันนานเลยนะบ้านที่ข้ารักที่ห่างหาย
กูคิดภาพออกเลยอ่ะ
ไปนานขนาดนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่อะไรอย่างเงี้ย
ที่ เธอมาใช่
มึงแล้วการที่มึงกำลังบอกว่ามึงคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ดาบจี้คอพ่อแม่มึงอยู่อะ บ้าบอ
ทำไมวะทำไมอ่านเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องไปอ่านเองเออต้องไปอ่านเอง
เออ เลิศว่ะคุณโบวันนี้เธอกลับมารอเรือเธอครบครันมากเลยอ่ะกรี๊ดกราดอ่ะเออ
ฉันตั้งใจ
เอองั้น
<laughs> ใช่
งั้นก็ต้องไปฝากติดตามไว้นะคะว่าค่ะแบบบอกรักพ่อรักแม่แล้วมึงเอามีด
ใช่นางอะลงม้ามาแต่ยังไม่ได้เข้าไปในบ้านยังไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นในบ้านแล้วอีตัวนั้นอะคงจะเขาเรียกว่าอะไรวะใจก็คงจะแปลวอยู่จะมาฆ่าพ่อแม่เขาแต่เขาหล่อจังเลยอะไรเงี้ย
อืม โอ้ย
แล้วมันไม่คิดแล้วไงว่าพระเอกจะกลับมา
แพ้นิสัยหล่อแล้วเราแพ้นิสัยรวยดีกว่าเนาะ
แพ้นิสัยหรอเอออะไรอย่างงี้เออต้องไปติดตามเองเขาบอกว่าพระเอกเก่งมากเป็นขั้นหัวกะทิไปเข้าโรงเรียนไหนไปฝึก
เออ
สำนักไหนก็คือเป็นหัวกะทิ number one
นี่ไงพี่โบเขาชอบพระเอกฉลาดกันใช่ไหมเออแนะนำเรื่องนี้เลย
ใช่พระเอกฉลาดพระเอกเก่งพระเอกแต่พระเอกจะโดนล้างแค้นไม่รู้ว่าผู้หญิงจะทำสำเร็จไหมหรือว่ากลับมาหลงรักหัวปักหัวปำเหมือนเดิมก็
ปวดหัวนม
<laughs> เดี๋ยว เกี่ยว
เนาะ รักแค่ไง เออ
ยั่วสวัสดยั่วสวัสดเออยั่วสวัสดเออ
เออโยสวัสดเออก็ฝากเรื่องนี้นะคะกับเรื่องอะไรคะจอมดาบพิฆาตสวรรค์ค่ะ
จอมดาบพิฆาตสวรรค์ นี่ไปติดตามได้ที่ไหนคุณฟ้าใส
thainovel
ช่องอะช่อง
อ๋อช่องแฟเซต
อ้าวอย่า
เออไฟแฟฟรีแฟเซตนะคะ
สะกดสะกดสะกด
FAIRSET
ที
ยังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พวกเราสองคนด้วยนะคะวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการ
โนเวลทอ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ง